กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Fire and Void กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตา guidebook เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับไอเขาเรียกไงต้นไม้ใหม่ที่จะเกิดตาม biome ฮะคือมันเกิดตามธรรมชาติเลยนะอันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่เขาให้ดูฮะโอเคแล้วก็นี่คือไอเทมที่เกิดตามโลกของเราฮะนี่เห็นไหมก็สามารถมาเปิดดูสูตรครับอะไรข้อมูลต่างๆเนี่ยได้จากสมุดทั้งหมดเลยฮะไปเดี๋ยวผมพาไปดูตัวต้นไม้กันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงฮะนี่มันเกิดตามธรรมชาติปกติเลยนะเดี๋ยวผมขอข้ามเขานิดหนึ่งฮะโอเคนี่ฮะเห็นไหมฮะคือต้นไม้มันเกิดอย่างนี้เลยนี่อ่ะ <laughs> เนี่ยมันเกิดปกติตามโลกของเราเลยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยอ่าก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับตัวต้นไม้นะก็ monster ก็เช่นกัน monster ก็จะเกิดตามโลกปกติมีทั้งโลกเราที่เราอยู่ตอนนี้ Overworld แล้วก็ Nether แล้วก็ The End ฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูม็อบทั้งหมดกันดีกว่าฮะนี่ตามนี้เลยค่อนข้างจะเยอะอยู่ฮะเดี๋ยวผมขอใส่ชุดหน่อยนะเดี๋ยวตุยฮะโอเคนี่ฮะใส่ชุดไปแล้วก็นี่ครับเริ่มจากตัวแรกเลยอ่าเอ้ยเหมือนจะเป็นเบสน้ำแข็งนะโอเคนี่ประมาณนี้ฮะก็คือมันบางตัวก็ไม่ได้สู้ยากแต่เดี๋ยวผมไปเปิดเลือดให้ดูดีกว่านะชะแวบเปิดเลือดมาแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกใหม่นะนี่ครับโชะอ่าเลือดเจ็ดสิบฮะอุ้ยอุ้ยน้ำแข็งกัดนะเนี่ยเราโดนน้ำแข็งกัดฮะก็ระวังน้ำแข็งกันด้วยแล้วก็ของที่ drop จะเป็นนี่ฮะเป็น shard ฮะนี่เป็น Nether Shard โอเคแล้วก็ตัวต่อไปโอ้อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดร้อยหกสิบตัวนี้น่าจะอยู่ใน Nether นะอ่าแล้วของที่ drop ก็อู้เศษ Netherite ฮะโอ้ไม่แย่ไม่แย่ของ drop ดีฮะนี่ของ drop ก็จะมีตามนี้นะจะ drop ทั้งหมดสี่อย่างก็คือตุ๊กตาโทเทมแล้วก็นี่ Nether Shard แล้วก็เป็นไอตัวลาวาแล้วก็เป็นเศษ Netherite ฮะอ่ะของ drop ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะและก็ตัวต่อไปโอ้โหโอ้ยเลือดสองร้อยเจ็ดสิบและเดินแล้วก็เป็นไฟด้วยนะเป็นตัวที่จะว่ายังไงดีอ่ะมันน่ารำคาญอ่ะมันเข้าถึงตัวยากฮะนี่ฮะโอเคแล้วก็จะ drop เป็นสมุดมาอย่างนี้เลยไอ้สมุดอันนี้คือสมุดเขาเรียกว่ายังไงนะไอ้สมุดที่เป็นอาวุธฮะแต่ผมยังไม่ได้ใช้ให้ดูนะเดี๋ยวค่อยไปใช้ทีเดียวให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ดูม็อบไปก่อนว่ามีม็อบอะไรบ้างอะเดี๋ยวผมผมขอดับไฟก่อนนะโอเคแล้วก็ไปตัวต่อไป ตัวอืมตัวอะไรนี้ โอ้ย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 ถ้าเข้าไปใกล้เหมือนเราจะติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่ามันจะเกิดตามแบบที่แคบๆที่เรามองไม่เห็นน่ะ ถ้าให้เดานะ โอเคแล้วทำไมตีแล้วมันกระโดดกระเด้งอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอเคตุยละ ของที่ drop ก็จะเป็นเพชรฮะ นี่ drop เพชรกับดวงตาฮะอันนี้เป็นโอกาสออกนะแล้วก็มีโอกาสเจอแบบเศษ amethyst ด้วย โอเคแล้วก็ตัวต่อไป อุ้ย เลือดสี่ร้อยตัวอะไรนี่ เออ ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ คือถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันเราก็ไม่โดนปะ เนี่ย หรือมันบั๊กอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เลือดสี่ร้อยฮะ เหมือนมันจะบั๊กนะไอตัวเนี้ย อ่ะเดตีเดโอ้ยตีแล้วตีแล้ว ตีเดตีเดเออตีเด <laughs> เออคือตัวมันดูไม่อันตรายเท่าไหร่นะตัวเนี้ยเลือดเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว เออแต่มันดูไม่ค่อยอันตรายมันดูไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคฮะตุยละ ไหนดูของที่ drop อ่ะของที่ drop ไม่ออกฮะ ของที่ drop ก็จะเป็นตามนี้เลย Ancient ดี บี แล้วก็หินดำแล้วก็อีเตอร์ทองอ่ะอันนี้โอกาสออกนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตัวต่อไป อู้ อะไรเนี่ยเลือดแปดสิบ โอ้ยติดไฟติดไฟ อ๋อมันตีเราแล้วติดไฟนะฮะอย่าไปโดนมันตีล่ะ อ่า ของที่ออกก็จะเป็น shard นะนี่ Overworld Shard นะโอเค ตามนี้ จะเป็น shard ทั้งสองชนิดเลยนะมีทั้ง Overworld Shard แล้วก็ Nether Shard นะฮะนี่ตามนี้เลยฮะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวเวทอีกแล้วนะโอ้ตัวนี้บิงได้ด้วย อุ้ย เออน่ารำคาญ แล้ว เราควรจะมีธนูใช่ไหม ดังนั้นผมขอ ปิด game mode ละค่ามันละกัน ตัวมันน่ารำคาญนะผมไม่ชอบตัวที่มันไอ้นี่ได้เลยอ่ะไอ้ตัวที่มันแบบบิงได้อ่ะ โอ้โหอ่ะโอเคตายแล้ว พอตายแล้วก็จะได้เป็นสมุดฮะ สมุดเหมือนก่อนหน้านี้เลยเดี๋ยวไปใช้ดูตาท้ายคลิปเหมือนเดิมอะนี่สมุด โอเคอะ แล้วก็ตัวต่อไปอุ้ย ลืมปิด game mode นะ sorry นี่ฮะตัวต่อไป อ่าตัวนี้เหมือนจะบินได้ปะเนี่ยเอาบินไม่ได้นะฮะปีกปลอม มันเตะเราอะ ของที่ drop ก็จะเป็นเศษ amethyst ฮะ แล้วก็มีโอกาสพบดวงตาด้วยนะครับผมไข่มุกไข่มุกอ่ามีโอกาสพบไข่มุกด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ตัวต่อไป golem อู้โอ้โห มันงัดเอาลอยเลย อืม อืม โอเคเมื่อ golem ตายเราจะได้ถุงมือมาด้วยนะครับผมถุงมือนี้ก็จะไปใช้ให้ดูท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโอกาสเจอ shard ด้วยครับเป็น overworld shard โอเคตามนี้ และก็ต่อไป อืม ต่อไปบินได้ปะเนี่ย แต่อย่าให้มันบินดีกว่านะ มันจะน่ารำคาญเอาฮะ โอเค ของที่ drop ก็จะเป็นเพชรฮะ นี่ฮะของที่ drop เพชรกับไข่มุกฮะ โอเคไปไปกันต่อ กินอาหารแป๊บ ตัวต่อไปตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เหมือน creeper เลยฮะ นี่ฮะของที่ drop ก็จะเป็น อันนี้ไอ้ดินปืนแล้วก็พลุฮะ แล้วถ้าเราโดนเต็มๆอ่ะอันนี้ผมสงสัยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดโดน damage มันเต็มๆเลย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะมันพาผม warp มาไหนก็ไม่รู้ฮะ เออพาผม warp มาเฉยเลยแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอกลับ ไปที่เดิม มันพาผม warp มาคืออ๋อตัวมันเหมือนอันตรายตรงที่ว่าถ้าเราโดนมันเต็มๆเนี่ยเราจะโดน teleport ด้วยฮะ ค่อนข้างเป็นตัวที่ ป่วนใช้ได้เลยนะ ไปแล้วก็ไปกันต่อ ต่อไปเป็นหิ่งห้อยฮะตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นี่ เมื่อตายเราก็จะได้เป็นนี่ฮะผงเรืองแสง ตัวนี้ก็เช่นกันนี่ครับ เมื่อตายก็จะได้เป็นผงเรืองแสงมานี่อ่า ประมาณนี้แล้วก็ตัวต่อไป นี่ฮะ ตัวนี้ถ้าฆ่าก็จะได้เป็นไข่มุกฮะตามนี้ เก็บของแป๊บ และก็ตัวต่อไปเป็นจอมเวทอีกแล้วก็จะได้เป็นสมุดมานะ เลือดสองร้อยเจ็ดสิบทุกตัวเลยที่เป็นจอมเวทอ่ะเออแล้วมันจะเดินไปไหนแค่นั้นอ่ะ เอ๊ะ คือคืออะไรมันเดินไปไหนอ่ะ มันไม่สนใจเราด้วยนะบางทีอ่ะ เออนี่ฮะแล้วก็ drop เป็นหนังสือฮะเดี๋ยวเก็บไว้ดูท้ายท้ายคลิปฮะ ลิ้นพันฮะ <laughs> ลิ้นผมพันมากเลยเวลาถ่ายคลิปตอนกลางคืนเนี่ยก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้จะเป็นบอสแล้วนะครับผม นี่ อ่าอุ้ย มันต่อยเป็นบล็อกอะไรออกมาก็ไม่รู้ บอสเลือดสองร้อยยี่สิบทำไมน้อยกว่าไอตัวเวทเมื่อกี้นี่อีกนะ ไอตัวนักเวทสองร้อยเจ็ดสิบฮะ โอเค นี่ฮะ ตามนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นของที่เป็น shard นะ และอันนี้ก็เป็นบอสของ Nether เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมีเสียงอะไรอยู่ตรงแถวนี้ด้วยเนี่ย เออ เสียงหายไปแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็บอสตัวต่อไปเป็นบอสของ Nether อุ้ย อันนี้ถึกอะเลือดสามร้อยห้าสิบฮะ โอเค ถ้าไม่มีชุดเกราะผมว่าน่าจะโดนแรงกว่านี้อีกนะเนี่ย โอเค แต่ผมใส่ชุดเกราะไว้ดีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม ก็เลยขออนุญาตใส่ชุดเกราะไว้แล้วกันนะ จะได้จบเร็วๆหน่อย แล้วก็ตัวต่อไป เป็นบอสของ ดี เอ็น ฮะ นี่ อุ้ย วาร์ปได้ด้วย ผมไม่ค่อยชอบมอนที่มันวาร์ปได้อย่างนี้เลยฮะ แต่ดีนะมันไม่วาร์ปกวนเหมือนไอตัวนักเวทนั่นน่ะ ไอตัวนักเวทนั่นวาร์ปกวนมาก เฮ้ยแต่มันคือบอสจริงเหรอทำไมเลือดมัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เลือดมันน้อยกว่านักเวทอีกนะ นักเวทไอ้สามตัวนี้เลือดสองร้อยเจ็ดสิบหมดเลยนะ แต่ทำไมบอสเลือดสองร้อยยี่สิบเอง และของที่ drop ก็จะเป็นตามนี้เลยฮะ นี่ เป็นโทเทมเอาไว้วาร์ปกับจุด checkpoint เราฮะ ก็คือ เช่นสมมติว่าเรานอนไว้บนเตียงใช่ไหม เราใช้โทเทมเนี้ยเราก็จะสามารถวาร์ปกลับมาที่เตียงได้ แต่ใช้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ใช้ครั้งเดียวไอเทมนี้จะหายไปฮะ คือใช้หนึ่งครั้งหายไปเลย ก็คือเราก็ต้อง craft มาหลายๆอัน มันสามารถ craft ได้ด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ drop จากบอสฮะ พวกอาวุธนี่ฮะ ที่สามารถ craft ได้ก็เริ่มจากธนูเลยแล้วกันนะครับผม เนี่ยธนู อ่า ตามนี้ แล้วก็อย่าลืมเตรียมลูกธนูมาด้วยนะฮะ เออ จริงๆจะบอกว่ายังไงดี ไออาวุธอันเนี้ยผมว่ามัน มันพิเศษตรงที่ว่ามันยิงแค่ยิงเร็วอะ แค่นั้นเลยฮะ และที่เหลือมันก็ดูธรรมดากว่าที่คิด ธรรมดายังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ โอเค ปิด game mode ครับ อ่ะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ คือมันยิงเร็วแค่เนี้ย แต่ damage มันก็ดูปกติมันชาร์จยิงไม่ได้นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนมันชาร์จยิงไม่ได้อะ อืม เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันธรรมดากว่าที่คิดนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ธรรมดาไหม <laughs> คือดูธรรมดากว่าที่คิดมากเลยฮะไอ้ธนูเนี้ย มีดีแค่ยิงเร็วส่วนไอ้แร่อันเนี้ย ก็ได้จากไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ตัวที่เราสู้ไปก่อนหน้านี้ฮะนี่เห็นไหมมันมีโอกาส drop แร่ด้วยหรือหรือหรือ สามารถพบแร่ตาม map ด้วยก็มีนะครับผมนี่ฮะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลย เราสามารถขุดมาได้ฮะ นี่ อ่าพอเราขุดมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นก้อนหน้าตาอย่างนี้มา และก็เอามาเผานะฮะก็จะได้เป็นบล็อกแร่เหมือนกันฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเก็บธนูแป๊บ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอาวุธโอ้ใช้ตีศูนย์นะกับ Overworld Shard นะ นี่ครับสูตรครับ โอเค เก็บของแป๊บ ตีธรรมดา โอ้โหตีธรรมดา damage หนึ่งฮะแต่ถ้ากดใช้ skill มันจะเป็นฟ้าผ่าอุ้ย เดี๋ยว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  ใช้ได้เรื่อยๆเหรอ โอ้ เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะ แต่ค่าความคงทนลดนะ แต่ลดไม่เยอะฮะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือค่าความคงทนลดทีละหนึ่งอย่างเงี้ยมองที่มุมจอผมฮะนั่นน่ะเห็นไหม ลดทีละหนึ่งลดทีละหนึ่งก็ลดไม่เยอะลดไม่เยอะอะ ถือว่าเป็นไอเทมที่โอเคอยู่ เออแล้วก็อันนี้ผมสงสัยนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็เดี๋ยวลอง enchant สักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อมีคนสงสัยด้วย enchant ไม่ได้นะ ธนูก็ enchant ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะธนู enchant ได้นะฮะ อ๋อมี enchant ได้แล้วก็ enchant ไม่ได้ด้วยโอเค นั้นก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นไอเทมที่เป็นดวงตาอย่างเงี้ย ไอเทมอันนี้เอาไว้ warp กลับบ้านฮะ คือสมมุติว่าเวลาเราไป The End หรือ แม้กระทั่ง Nether เนี่ยถ้าผมไป Nether ให้ดูแล้วกันปึ๊บ นี่ฮะพอเรามา Nether เสร็จแล้ว สมมุติว่าเราไม่เจอประตูเนี่ยเราหาประตูไม่เจอ แล้วเราอยากกลับบ้าน วิธีแก้ก็คือให้เราเตรียมอันนี้มาด้วยฮะ แล้วก็กดปาใส่พื้นนี่ฮะมันจะเป็นประตูวาร์ปแบบนี้เลยแล้วก็วิ่งเข้าไปฮะ มันจะพาเราวาร์ปกลับมาโลกปกติ แต่แต่แต่มันมีข้อเสียอยู่นะ ก็คือ มันสุ่มวาร์ปฮะเห็นไหมคือมันพาเรามาที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ เนี่ยมันสุ่มวาร์ป มีโอกาสเกิดใกล้จุดที่เราไปและก็มีโอกาสที่จะไปไกลแบบมากๆเลยด้วย ก็คือมันสุ่มวาร์ปแบบมั่วซั่วไปหมดเลยแต่กลับมาโลกปกติแน่นอนฮะ ประมาณนี้ครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ โอเคแล้วก็ปิด game mode และก็ต่อไปเป็นไอเทมที่ใช้ Nether Shard ครับแล้วนะครับผมใช้เป็นแท่ง Nether โอ้ของก็ค่อนข้างจะแพงเลยนะ อืมเดี๋ยวนะ อาวุธอันนี้มันทำอะไรได้อะทำไมมันเบาเบา เอ๊ะ มันเบาจังอะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอลองไปขุดแร่หน่อยละกัน เออ ขุดแร่เหมือนจะเฮ้ย เอ๊ะ มันขุดแร่แล้วมันเผาให้เลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ลองกันสดๆอย่างนี้เลยนี่ฮะ โอเค แล้วก็ปิดเกมโหมด โอเคมันขุดแร่แล้วมันเผาให้เลยโอเคฮะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ต่อสู้อะไรอย่างงี้ซะอีก ไม่ใช่นะมันเป็นไอเทมที่เอาไว้ขุดแร่เลยแหละ โอเคขุดแล้วเผาเลยก็สะดวกดีนะ โอเคฮะไปไปกันต่อ ต่อไปเป็นโล่โล่ โล่ดวงอาทิตย์เหรอ นี่ฮะแต่มันเหมือนกันไม่ได้นะเห็นไหมกดหมอบแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แต่แต่ มันให้เราเอาใส่มือนี้ฮะเพื่อป้องกันไฟ นี่ฮะเดี๋ยวเอาไฟแช็กมาจุดให้ดูฮะ ปึ๊บแล้วก็ปิดเกมโหมด นี่ฮะ เห็นไหมพอเราโดนไฟเผาเสร็จปุ๊บจะมีสถานะทนไฟขึ้นมาฮะ นี่เห็นไหม ก็คือมันเอาไว้กันไฟนั่นแหละ คือถ้าสมมุติว่าจะลงไป Nether หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยมาไว้ใช้ก็ดีนะ โอเคไปไปกันต่อ ต่อไปนี่ฮะเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปสู้กับบอสก็ได้นะฮะ craft เอาก็ได้ สูตร craft ตามนี้เลย นี่ครับ อันนี้ความสามารถก็คือกลับไปยังจุดเกิดได้ทันที ก็คือจุดที่เราเซตเตียงไว้น่ะ เดี๋ยวผมขอหยิบเตียงใหม่แป๊บหนึ่งนะโอเค นี่ครับวางเตียงแล้วก็กดเซตเตียงไว้ แล้วสมมุติว่ากดใช้ปุ๊บเห็นไหมมันกลับมาแต่ไอเทมหายไปเลยฮะก็คือหนึ่งชิ้นวาร์ปได้หนึ่งครั้งประมาณนั้น โอเคแล้วก็ไปกันต่อ ต่อไปเป็นไอเทมที่เอาไว้เปิด portal ไปยัง ไอ้นี่ฮะ Nether ก็คือคล้ายๆกับก่อนหน้านี้ นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ คืออันนั้นน่ะเวลาเรากดใช้ใช่ไหม มันจะกลับมาที่โลกปกติ แต่ไอเทมอันเนี้ยมันสุ่มวาร์ปไป Nether นี่ฮะไอเทมอันเนี้ย มันสุ่มพาเราวาร์ปไปที่ Nether ฮะซึ่งผมไม่ใช้ให้ดูแล้วกันนะฮะ แต่การทำงานเหมือนกันเลยนี่ฮะเห็นไหม มันจะสุ่มวาร์ปไป Nether ทันทีแต่ ไปที่ไหนไม่รู้นะมันสุ่มไปไกลมาก และการสุดท้ายเป็นไอเทมที่สร้างความเสียหายได้และก็เปิดมิติได้ฮะ โอ้ดาบค่อนข้างแรงเลยนะ damage สิบสี่ฮะ นี่ฮะ อุ้ย คือถ้าตีคีก็ม็อบปกติก็ตายแบบง่ายๆเลยฮะ โอเค แล้วก็สามารถกดเมาส์คลิกขวาเนี่ย มันจะไปเห็นไหม มันจะว่าไปตามสถานที่ต่างๆได้ฮะ Overworld Nether The End เห็นไหม เราก็กดวาร์ปไปได้เลย เดี๋ยวผมขอเตรียมของเอากลับมาที่โลกก่อนละกัน นี่ โดแป๊บ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูอะ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ The End เลยแล้วกัน ปึ๊บ อ่า มันสุ่มพาเราวาร์ปมาตรงไหนของ The End เนี่ย นี่ฮะ อ่า นี่ อันนี้คือไหนๆก็มาแล้ว พามาดูบรรยากาศของ The End ด้วยเลยฮะ นี่คือ The End ที่มีต้นไม้ใหม่เกิดนะ เห็นไหม ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน ก่อน ปึ๊บ โอ้ สะดวกมากเลยฮะ ไอไอเทมเนี้ยสะดวกสุดๆไปเลย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นไอเทมที่ drop จากมอนนะ ก็คือไอเทมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละ ก็เป็นพวกหมัดกับพวกสมุดนะ เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนี่ครับ โอเค แล้วก็พวกสมุด มา เดี๋ยวเรามาลอง test กัน หมัด เอ้ย อ๋อ หมัดกดคลิกขวาได้นะ ถ้าเป็นมือถือก็ให้กดคลิกที่หน้าจอ คลิกที่ม็อบอะค้างไว้ เห็นไหม มันจะผลักม็อบออกฮะ เฮ้ย ไม่มีค่าความคงทนเหรอ ว้าว เฮ้ย ดีนะ <laughs> ไม่มีค่าความคงทนนี่ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ฮะ damage สี่เหมือนจะเบา แต่ถ้ามันใช้ได้เรื่อยๆแบบนี้มันก็โอเคนะ โอเค โอเค แล้วก็ enchant ได้ไหม เดี๋ยวขอไปที่โต๊ะแป๊บหนึ่งนะ enchant ไม่ได้นะครับผม อ๋อ อ๋อ ผมขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเปิด game mode อยู่ มันก็เลยไม่มีค่าความคงทน โอเค แต่มันมี นี่ฮะ อืม แต่ถ้ากดใช้เป็น skill อ่ะ ใช้ใช้ skill ผลักอย่างเงี้ย ไม่ลดนะ ค่าความคงทนไม่ลดนะ นี่ ก็คือเราก็ผลักไปอย่างนี้ก็ได้นะ เรื่อยๆ นี่ฮะ โอเค ผลักมันจนตาย <laughs> นี่ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกสมุดนะครับผม อันนี้สมุดไฟ อ๋อ พ่นไฟออกไปฮะ ไม่ไม่เห็นมันติดเผาเลยอ่ะ อ๋อ ติดแล้ว ติดแล้ว ต้องปาสูงๆเลยนะ นี่ปาสูงๆหน่อย โอเค อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อันต่อไปเป็นสายฟ้า เออ ไม่ไม่โดนนะเมื่อกี้ อุ้ย คูลดาวนานจังสายฟ้า แล้วก็ต่อไปเป็นสมุด อ๋อ ว้าว เปลี่ยนสมุดเป็นดาบน้ำแข็งฮะ นี่เปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็ง โอ้ และค่าความคงทนล่ะ โอ้ย น้อยจังอะ ตีแป๊บเดียวจะหมดแล้ว นี่เดี๋ยวผมเรียกมาเยอะให้ดูนะ เห็นค่าความคงทนไหมอะลดเร็วมาก ค่าความคงทนมีแค่ร้อยเดียวเอง โอ้น้อยเกิน เนี่ย เออ แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวจะหมดแล้วฮะ ลดไวเกิน แล้วก็เดี๋ยวลองฟ้าผ่าใหม่ นี่ครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ อืม คือมัน มัน drop จากมอนอะแต่ก็มันก็ดูธรรมดากว่าที่คิด แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่ามัน drop ง่ายมากเลย ตี ตีเหมือนจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอะ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นไม้แล้วนะ อันนี้คือไม้ที่เราเจอได้ตาม biome นะ ไม่ ไม่ใช่เจอได้ตาม biome ดิ เจอได้ตาม map ปกตินี่แหละ นี่ฮะ หน้าตาไม้ ใครอยากเอาไปใช้แต่งบ้านก็ไม่แย่นะ บางอันก็สวยนะ ผมชอบเนี่ย ผมชอบอันเนี้ย อันเนี้ยดูดีมากเลยฮะ แล้วก็สีฟ้านี่นี่นี่สีฟ้าผมชอบมากเลย <laughs> คือมันดูสวยมากเลยอันเนี้ย โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นใบไม้นะฮะ เนี่ย พวกเนี้ยเป็นบล็อกใบไม้นะ โอเคผมสำหรับ Addon Fire and Void ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงจะชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย